โอเคกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านดีครับ อยู่ผมกิจเช่นเคย วันนี้เราจะมา เอ่อพูดถึงซองคลุม sleeve กันดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาเริ่ม เอ่อรีวิวของบัดดี้ก่อนเลยนะครับ ของบัดดี้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อนี้นะที่ผมใช้นะครับ ตั้งแต่ที่ผมรีวิวบัดดี้มาตลอดเนี่ย ผมใช้ของยี่ห้อนี้มาตลอดครับ คือไม่เปลี่ยนยี่ห้ออื่นเลย ผมใช้ของยี่ห้อนี้มาตลอด อ่ะ ยี่ห้อนี้นะครับ เออ ต้อง ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น อันนี้อาจจะเป็นหลังแบบหลังขุ่นหลังเกล็ดมังกรนะ เอ่อหลังหลังเกล็ดมังกรหน้าใส อะไรนะหน้าใสลื่น อันนี้ใสลื่นทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ผมใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดเลยครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในยี่ห้อหนึ่งที่ดีมากสำหรับผมนะครับ อันนี้ผมเขาไม่ได้สปอนผมนะ อันนี้ผมรีวิวจากใจผมจริงๆครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันลื่นสองเลยคือมันทนทานสามเลยคือมันราคาถูกครับ ทนทานระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวผม ระดับหนึ่งนะครับ เอ่อ มันถ้าซื้อมาแรกเนี่ยมันจะลื่นมาก ลื่นขนาดที่แบบว่าวางการ์ดอยู่ดีๆการ์ดไหลตกอ่ะก็มีนะครับ เพราะว่ามันลื่นมาก แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยเนี่ย มันจะเริ่มฝืดนะครับ มันจะเริ่มฝืด ฝืดแบบฝืดจนขนาดที่ว่าไม่ได้ลื่นมากนะครับ แต่ว่า มันฝืดแบบแบบแบบไหนดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดู นี่คือที่ผมใช้นะครับ อันนี้ตั้งแต่สมัยอยู่สำโรงแล้วนะครับมันสภาพมันจะเหลืองอ่อยอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผม หยิบออกมาให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอ้โห ก็จะใช้เรื่อยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าใช้หนักๆก็จะเป็นสีเหลือง นะครับผม โอเค ซองคลุม sleeve ก็แล้วแต่ยี่ห้อเนาะ ถ้าคุณซื้อยี่ห้อที่ไม่ได้ดีมากนะครับ ซื้อยี่ห้อที่แบบว่าเป็นถุงใสๆใส่เปล่าๆเนี่ย ถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย คือถ้าเราอ่ะไม่ล้างมือเนี่ย มันจะมีเหมือนเป็นขี้ไคลเนี่ยติดซองด้วย มันจะดูสกปรกมาก แต่เนี่ยมันจะไม่ติดเลยเพราะว่ามันมันลื่น มันลื่นมาก อันนั้นเนี่ยมันจะดูเปราะบาง อันเนี้ยมันค่อนข้างหนาครับ เวลาเล่นการ์ดทุกครั้งผมจะล้างมือทุกครั้งเลยนะครับ โอเค แต่เนี้ยโอกาสที่ขี้ไคลเนี่ยจากมือเราเนี่ยจะติดนะครับ บนไอ้ sleeve เนี่ยไอ้ซองคลุมอันเนี้ยมันค่อนข้างมีน้อยอยู่นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยล้างมืออาถามว่ามีติดไหมมีติดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าคุณล้างมือเนี่ย อ่า มันจะไม่ติดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก็ลื่นๆเนาะ โอเค แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นฉีกๆขึ้นมา แต่ของผมอันนี้ไม่เป็นเนาะ อันนี้เป็นไหม นี่มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฉีกๆขึ้นมาเนาะ หรือหนักสุดเลยคือตรงนี้มันแตก ตรงข้างบนเนี่ยมันแตกนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งที่ดีครับ ใครที่เริ่มซื้อซองคลุม sleeve อ่ะ ยี่ห้อเนี้ย มือสดรับจบเลยครับ ยี่ห้อนี้รับจบเลยนะครับ แต่ว่า ราคาอันนี้ของเอาของไอ้ยี่ห้อนี้อ่ะราคาก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเนาะ แต่ถ้ารวมค่าส่งเนี่ยมันก็เอ่อหลายร้อยกว่าบาทอะไรแบบนี้ หรือถ้าไปซื้อของยี่ห้ออื่นของเจ้าอื่นอะไรมันอาจจะแพงกว่าหรือถูกกว่านะครับ ก็ซองคลุม sleeve บัดดี้ก็ประมาณนี้ เราจะไปตัวของ แวนกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเก็บ บัดดี้ก่อน แวนเนี่ยผมใช้เป็นของยี่ห้อนี้ ยี่ห้อเอ่อตัวของ Z นะครับ ยี่ห้อ Z เนี่ย ผมใช้ด้วยความที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย เห็นเขารีวิวกันเยอะนะครับ เห็นเขาใช้กันเยอะนะครับ ผมเพิ่งมาเล่นแวน ผมไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับซองคลุมแวนเลยนะครับ จนผมมารู้ถึงข้อเสียที่ทุกคนน่าจะคิดเหมือนผมเลยสำหรับคนที่เล่นแวนนะครับ ข้อดีคืออึกถึกทนแข็งนะครับ แล้วก็ถามว่าขุ่นไหมให้เล่นไปเรื่อยก็ขุ่นนิดนึงนะครับ แต่ข้อเสียก็มีก็คือถ้าเราเล่นไปเรื่อย ถ้าเราเล่นไม่ดีพอ หรือเราสับการ์ดบนมือบ่อยมากเกินไป นะครับ หรือเยอะหรือแรงมาก ตรงนี้จะแตกครับ เหมือนกรณี อันนี้ นะครับ เล่นเล่นผมเล่นอยู่ดีๆ ผมซ้อมแวนอยู่ เล่นอยู่ดีๆ แตกครับ แตกอย่างนี้เลย แตกอย่างนี้เลยครับ ถามว่ามันก็ดีไหมมันถามว่ามันก็ ยี่ห้อนี้มันดีไหมมันก็ดีตรงที่หนึ่งมันแข็งแต่ว่าผมไม่แนะนำว่าให้เอาไปใส่เอาไปเล่นแบบเล่นกับเพื่อนเล่นกับในงานแข่งเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับถ้าแบบว่าสมมติว่าถ้าจะใส่เป็นใส่การ์ดแบบว่าการ์ดเก็บตู้แบบเอาไว้โชว์อะไรมาเนี่ยถือว่ายี่ห้อนี้ค่อนข้างแนะนำเลยเพราะว่าการ์ดที่เก็บชู่อ่ะเก็บตู้เนี่ยเก็บชู่ <coughs> โอ้ยลิ้น เก็บตู้เนี่ยมันจะไม่ได้เล่นไงเราจะไว้ตั้งโชว์แอคไว้งั้นแหละนะครับแต่ยี่ห้อเนี้ยผมไม่แนะนำให้เล่น พูดตรงเลยว่าไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับแตกเลยครับ ก็ซื้อมาสองแพ็คนะครับแตกไปประมาณหก หก ห้า ห้าถึงหกกว่าอันนะครับ จนผมรู้สึกว่าไม่กล้าใช้เลยครับผมก็เลย คิดว่า ใช้ใช้ซองคลุมธรรมดาก่อนนะครับ <laughs> ซองคลุมธรรมดาก่อนเลยนะครับเพราะว่ากลัวมันจะแตก นะครับผมก็เลยคิดว่าเก็บไว้ดีกว่านะครับผมกะว่าจะซื้อยี่ห้ออื่นมาใช้แหละ นะครับตอนนี้เพราะว่าเออใช้อันนี้ไปก่อนเดี๋ยว ผ่านผ่านไปเดี๋ยวผมซื้อยี่ห้ออื่นมาใช้ดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ผม เอ่อเก็บตังค์ <laughs> เก็บตังค์ก่อนเพราะว่ามันแบบมหาศาลมากเลยนะครับก็ซองคุมแวนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว spoil ไว้ก่อนว่าคลิปหน้าเนี่ย deck แวนที่ผมจะจัดในวันนี้นะครับก็คือ deck นี้เลย ไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่า เห็นไหมอ่ะไคเกโร่ครับไคเกโร่สายอะไรครับไม่ใช่ดัก เอ่อสายบัตเตอร์เบดก่อนเลยแล้วก็ตามด้วย Dragonic Overlord นะครับในมุมมองของผมนะครับ ก็ อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะว่าผมเพิ่งมาเริ่มเล่นครับแต่ว่าหาว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับผมโอเค ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับซองคลุมแวนครับก็ อ๋อลืมบอกเลยอันที่ยี่ห้อที่ผมแนะนำนะครับสำหรับซองคลุมแวนเดี๋ยวผมหาดูกันแป๊บนึง เอ่อประมาณ ยี่ห้อเอ่อประมาณนี้ ที่ผมจะแนะนำคือพวกนี้ เนี่ยผมแนะนำเลยว่าใช้ของอันเนี้ย มันดีกว่าเพราะว่าเพื่อนผมได้มีการบอกผมแล้วก็เคยอัดวิดีโอมาให้ผมรีวิวแล้ว เอ่อเคยอัดวิดีโอรีวิวให้ผมดูแล้วว่ายี่ห้อนี้คือมันลื่นครับแล้วก็มันไม่ได้แข็งมากอารมณ์ของอันเนี้ยมันจะเหมือนตัวของของบัดดี้เลยนะครับแต่แค่มันเป็นไซส์เล็กแค่นั้นแหละนะครับของบูชิโรสนะครับผม แต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับสามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยสิบบาทเนาะ นะครับสีส้มเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทครับเพราะว่า มันให้เอ่อหกสิบซองนะมันค่อนข้างราคาแพงเพราะว่ามันเป็นซองที่มีคุณภาพจริงๆอ่ะเออ วันนี้เนาะ ก็ถ้าอยากแบบหาถูกๆนะครับหาถูกๆเนาะ ก็ซื้อนี้ ของร้าน เอ่อร้านเอเอลโมเนาะร้านเอ ที่ช่องที่รีวิวแวนอันนี้เขาไม่ได้สปอนนะครับ <laughs> ก็ซองนี้ผมเคยซื้อมาใช้อยู่ก็ดีอยู่ค่อนข้างดีเลยนะครับอันนี้ผมมาใส่พวก เอ่อพวกการ์ดเล็กๆน้อยๆที่ผมเก็บไว้พวก Battle อะไรมาเนี้ยเออ Battle Spirit หรือพวก การ์ดการ์ดตู้เกมเนี่ยผมจะซื้อยี่ห้อนี้มาเก็บ นะครับยี่ห้อนี้ค่อนข้างดีครับเอามาคุม sleeve แวนได้ดี มีร้อยซองต่อหนึ่งแพ็คครับและยี่สิบบาทราคาอะไรวะ ยี่สิบห้าบาท นะครับก็ค่อนข้าง ถูกนะครับถามว่าดีไหมก็ไม่ดีมากแต่ถามว่าพอเล่นหรือใช้ในงานแข่งได้ไหมผมผมบอกตรงว่าใช้ได้นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของซองคุมนะครับแต่ละยี่ห้อเนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการจัด deck แวนแล้วล่ะนะครับผมก็สำหรับคลิปคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ